นายแพทย์ยงยศ ธรรมวุฒิ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กล่าวว่า กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ร่วมกับกรุงเทพมหานคร มอบประกาศนียบัตรรับรองโรงแรมสะอาดด้วยมาตรฐาน 3C Clean Bed Clean Air Clean Food ยกระดับคุณภาพการท่องเที่ยวไทย สร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ โดยมีผู้บริหารจากหลายหน่วยงาน รวมถึงผู้ประกอบการโรงแรม เข้ารับมอบประกาศนียบัตรจำนวน 99 แห่ง ในพื้นที่ 19 จังหวัดทั่วประเทศ อาทิ กรุงเทพมหานคร อยุธยา สุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรี กาญจนบุรี รวมถึงจังหวัดท่องเที่ยวสำคัญอย่างชลบุรี โครงการ 3C เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2566 โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ มุ่งเน้นตรวจสอบคุณภาพความปลอดภัยของโรงแรมใน 3 ด้านหลักได้แก่ Clean Bed ตรวจสอบการปนเปื้อนของตัวเลือดในห้องพัก Clean Air ตรวจสอบเชื้อรีจิโอเนลลาในระบบน้ำ Clean Food ตรวจสอบเชื้อโรคอาหารเป็นพิษและโนโรไวรัส เพื่อสร้างมาตรฐานด้านสุขอนามัย และทำให้โรงแรมเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยว
ผมเชื่อว่าโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการหรือสถานประกอบการต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ เมื่อได้รับใบ certificate ไปแล้วเนี่ยเหล่านี้จะอยู่บนหน้าเว็บจะอยู่ตรง front check in หรืออะไรอย่างนี้อย่างเสมอนะครับ ไม่ว่าท่านไปที่ภูเก็ตท่านไปที่สมุยท่านก็จะเห็นแบรนด์ของกรมวิทย์ร่วมกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว หรือแบรนด์ของกรมวิทย์ร่วมกับทางกรุงเทพมหานคร ร่วมกับทางสมาคมโรงแรมนะครับ เราจะทำแบรนด์พวกนี้ไปด้วยกันเพื่อที่จะทำให้ผู้ประกอบการนะครับ ได้นำไปใช้ประโยชน์ให้ได้จากการทำงานร่วมกันครับ ส่วนในเรื่องของโฮสเทลในเรื่องของ อพาร์ตเมนต์อะไรเล็กๆนั้นเรา ยังไปไม่ถึงด้วยข้อจำกัดการทำงานของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเบื้องต้นนี้ผมคิดว่าเราขอมาทำงานในพื้นที่ที่ ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ประกอบกิจการโรงแรม และผมก็คิดว่าความร่วมมือหรือว่าพลังเนี้ยมันก็จะได้ คุ้มค่าสำหรับในเรื่องของการลงไปบริหารจัดการนะครับ
ที่ผ่านมากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้มอบประกาศนียบัตรให้โรงแรมที่ผ่านเกณฑ์มาแล้วกว่า 160 แห่งในจังหวัดท่องเที่ยวหลักเช่น ภูเก็ต กระบี่ และพังงา และยังขยายการประเมินสู่จังหวัดอื่นๆ ตามแนวโน้มจังหวัดนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น ความร่วมมือครั้งนี้สะท้อนถึงความจริงจังของภาคส่วนต่างๆ ในการบูรณาการการยกระดับมาตรฐานโรงแรมไทยไม่เพียงสร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยว แต่ยังช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศอย่างยั่งยืน